อย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากได้พลังงานดีๆนะทุกคนนะ เข้าไปที่คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์นะ แล้วก็กดตรงกล่องของขวัญนะ ตรงใต้คีย์ตรงข้างล่างคีย์บอร์ดของคุณอ่ะ มันจะมีกล่องของขวัญนะ จิ้มเข้าไปในกล่องของขวัญจ้ะ แล้วก็ไปเลือกส่งของขวัญ ค่าครูเนาะ จะได้รับพลังงานดีๆในคลิปนี้ไปนะคะ ไปกดกันได้นะ อ่ะ Empress 10 ไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า 3ถ้วย จุดสั้นโอเค คือ ในเวลาเนี้ย ที่คุณน่ะ ไม่อยู่แล้วจริงๆเนี่ย มันทำยิ่งพอเวลามันผ่านไปเรื่อยๆน่ะ มันยิ่งทำให้คนคนนี้นะ ได้ประจักษ์แก่หัวใจของตัวเองว่า ในสายตาของเขาอะ คุณน่ะมันคือที่หนึ่งแล้วอะ คือมันไม่มีใครดีเท่าผู้หญิงคนนี้อีกแล้วอะในชีวิตของเขาอะ ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขาก็ยังไม่เคยเจอใครที่เป็นเหมือนคุณ หรือดีเท่าคุณอะไม่เคยมีใครอบอุ่นอ่อนโยนเขาให้กับเขาเหมือนที่คุณทำให้อ่ะ คือเขารู้ว่าสิ่งที่คุณทำให้มันไม่ได้เสแสร้งนะ มันคือความตั้งใจจริงๆ นั่นแหละ คือมารู้ตอนมาเห็นคุณค่ามารู้ถึงหัวใจตัวเองจริงๆ ก็คือวันที่คุณไม่อยู่แล้วจริงๆ คุณตัดขาดเขาจริงๆนั่นแหละ เขายิ่งคิดยิ่งรู้สึกเสียดายคุณ ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกอึดอัดใจเหนื่อยใจหนักใจรู้สึกแบบ เหมือนแบกทั้งโลกไว้อะว่าไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ย ยังจะสามารถ ได้คุณกลับคืนมาในความสัมพันธ์เนี่ยมันมากน้อยแค่ไหนโอกาสที่จะได้คุณกลับมา ยิ่งคิดยิ่งเครียด ยิ่งคิดยิ่งหนักใจ ยิ่งคิดยิ่งลำบากใจ ไม่รู้เลยว่า ไอ้อุปสรรคปัญหาอันเนี้ยมันเขาจะสามารถผ่านพ้นตรงนี้ไปได้ยังไงเขาจะแบก ความรู้สึกแบบนี้ไปได้นานแค่ไหน คือต้องบอกว่าในสายการทำงานของเขาเนี่ยเขาเป็นคนเก่งถึงระดับหัวหน้างานเลยนะ เป็นตำแหน่งสูงๆที่คอยให้คำปรึกษาให้อะไรทุกสิ่งทุกอย่างในสายงานน่ะโคตรเก่งเลย นะ แต่พอมาเป็นความรักมันกลายว่าสอบตกไง คือแบบไม่รู้จะทำตรงไหนเก่งแต่งานในเรื่องหัวใจไม่เก่งเลย คือไม่รู้จะทำยังไงอะ คือแบบไปไม่เป็น ไปไม่เป็น แต่ถ้าเป็นการงานนะบอกมาเหอะลุยได้หมด แต่พอถึงความรักคิวตัวเองปั๊บ เป๋ครับ ไปไม่เป็น ไม่รู้จะทำยังไงด้วย เก่งแต่งานหัวใจไม่เก่งนะจ๊ะ เขาก็เลยมองว่า จะทำยังไงที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันกลับมามีความสุขมันกลับมาสดใสดังเดิมอ่ะ จะทำยังไงดีให้คุณกับเขาได้กลับมาเฉลิมฉลองกันนะ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์จะไปมีลูกน้อยตัวน้อยๆเนี่ย ให้ได้อ่ะ จะต้องทำยังไงวะ คือแบบ เหมือนเขานะ มีการเอาไปปรึกษาเพื่อนของเขาด้วยนะว่า เอ้ย จะทำยังไงวะ ให้ผู้หญิงคนเนี้ย มันกลับมาในความสัมพันธ์ได้วะ จะทำยังไงดีวะ คือเหมือนไปปรึกษาหารือกับเพื่อนว่าจะให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันกลับฟื้นคืนมาได้อย่างไร มีการไปปรึกษาด้วยนะ เพราะว่าตัวเองอะเก่งแต่เรื่องงาน เรื่องหัวใจตัวเองไม่รอดนะจ๊ะ ไงอีก หนึ่งเหรียญ โอ้ เด็กถือไม้เท้า 10 ดาบ โอ้ย เจ็บปวด เดท โอ้โห Emperor โอ้โห จ้า อีโก้ก็มา หลังจากไปปรึกษาเพื่อนเนาะ เพื่อนก็แนะนำมา เฮ้ย มึงก็ไปง้อขอโอกาสเขาสิ มึงก็ไปขอโอกาสเขา ไปขอโทษเขา ทักเขาสิ อ่ะ พอเพื่อนแนะนำมาปั๊บ เขาก็คิดนะ ทำแบบเพื่อนว่ามันก็ดีนะ เพื่อนบอกให้ไปง้อ มันก็ดีนะ เพื่อนบอกให้ทักไปคุยกับเขาหรือไปหาเขา มันก็ดีนะ แต่ทำได้แค่ส่องจ้ะ ยังไม่กล้า take action ยังทำได้แค่ส่อง ฟังเพื่อนมาแล้วนะ เพื่อนแนะนำมาแล้ว โอเคแล้วฟัง แต่ฟังมาแล้วทำไง กำลังเล็งอยู่ เฮ้ย จะเข้ายังไง จะทำยังไง ส่องก่อนแล้วกัน ดูสถานการณ์ก่อน กลัวอะไร กลัวตัวเองเสียใจ เพราะอะไร กลัวว่าถ้าสมมติว่าเขาเข้าหาคุณเนี่ย แล้วคุณปฏิเสธกลับมา เขาต้องเจ็บ เจ็บแน่ๆ เจ็บแน่ๆเลย แล้วกลัวว่าถ้าเข้าไปตอนเนี้ย มันจะเจ็บไม่พอ มันจะทะเลาะกันแล้วมันจะจบหรือเปล่า ความสัมพันธ์นี้มันจะจบแบบสมบูรณ์หรือเปล่า เอ้ย มีความกลัว มีความกลัวไม่พอ แล้วก็กลัวประมาณว่า คุณตอนเนี้ยคุณก็อาจจะเจ็บเพราะเขาอยู่ แล้วคุณก็อาจจะแบบไม่อยากไปต่อกับเขาแล้วหรือเปล่า มันก็ทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย งั้นยังไม่เข้าดีกว่า งั้นปล่อยให้มันจบแบบเจ็บๆ เจ็บไปก่อน แต่ก็จบไปก่อนแล้วกัน เพราะอะไร อีโก้ค้ำคอหอยอยู่ คือกลัวว่าถ้าไปง้อตอนเนี้ย แล้วคุณไม่คืนดี คุณไม่ให้อภัย คุณไม่คุยกับเขา กลัว กลัวเสียหน้า กลัวหน้าแตก กลัวเสียฟอร์ม อีกหนึ่งก็คือ เป็นคนที่ง้อใครไม่เป็น การง้อคือการเสียศักดิ์ศรี การที่จะเข้าหาคุณเนี่ย มันคือการแบบ เหมือนอ่อนข้อให้กับคุณอะมันการเสียฟอร์มอะคนมีอีโก้อย่างเขาอะจะมาบอก เอ้ย ไปง้อผู้หญิงก่อนเนี่ยโคตรเสียฟอร์มเลยว่ะ รู้ถึงไหนอายถึงนั่น ในความคิดของเขามันเป็นแบบนั้น มันเลยทำให้เขาอะก็เลยทำได้แค่แอบส่องดูคุณอยู่ไกลๆ แล้วก็อยู่แบบเจ็บๆอะส่องไปเจ็บไปเสียใจไป แล้วก็ปล่อยความรักเนี่ยมันจบไปแบบนั้น เพราะอีโก้เนี่ยมันค้ำคอหอยอยู่นะเองนะ อ่ะ เดี๋ยวขอสรุปจบอีก5ใบยังไงอีก 8ไม้เท้า 3เหรียญ 3ไม้เท้า 10เหรียญ 8ดาบ อ่ะเย็ดแถมไพ่ใต้สำรับอีกหนึ่งใบ 7ดาบ โอ้ย พ่อคุณเอ๋ย อ่ะ ทีนี้ หลังจากที่อีโก้ค้ำคอหอยละ อยากจะติดต่อกลับมานะ เนี่ย อยากติดต่อกลับมาในความสัมพันธ์นะ อาจจะติดต่อคุณผ่านมาทางโลกออนไลน์ก่อน แต่ตัวของเขาเนี่ย ไม่ใช่ผู้ติดต่อนะ แต่ใจน่ะคืออยากติดต่อ แต่ไม่ได้ติดต่อด้วยตัวเองนะจ๊ะ นี่จ้ะ ใช้บุคคลที่3ซึ่งอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักเขา เขารู้จักคุณนะ หรือว่าอาจจะเป็นบุคคลที่3อาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือของคุณหรือใครก็ตามอ่ะ ที่เขาสามารถ เป็นกาวใจเชื่อมสัมพันธไมตรีหรือพูดคุยแทนเขากับคุณได้ นั่นแหละเขาจะใช้บุคคลที่3มาเป็นตัวไกล่เกลี่ยมาเป็นตัวนำทางก่อนนะ คือให้บุคคลที่3เนี่ยติดต่อคุณผ่านทางโลกออนไลน์ นำทางมาก่อนว่าเขาอยากจะเคลียร์กับคุณหรือว่าคุณพร้อมเหมือนมาโยนหินถามทางอะว่า คุณน่ะพร้อมที่จะคุยกับเขาไหมคุณยังโอเคกับเขาไหมความรู้สึกของคุณที่มีกับเขาเนี่ยมันเป็นยังไง อาจจะใช้บุคคลที่3เนี่ย ทักช่องทางออนไลน์มาถามก่อน ถามดูแนวทางก่อนว่าคุณพร้อมที่จะคุยไหมคุณยังโอเคกับเขาไหม หรือว่าคุณมันมีคนใหม่ไปแล้ว คือเหมือนให้บุคคลที่3มาช่วยเกลี่ยทางก็ให้ก่อน ทีนี้ถ้าสมมติว่า บุคคลที่3เคลียร์ทางให้เรียบร้อยละ ว่าตอนนี้คุณน่ะ แค่ห่างกับเขาออกไป แต่ว่ากำลังจะ move on ไปข้างหน้าแล้วนะแต่ว่าเขายังไม่ได้มีแต่คุณยังไม่ได้มีใครเพียงแต่กำลังมองหาความสัมพันธ์ใหม่อยู่ ทีเนี้ย เขาอ่ะก็จะเข้าทางครอบครัวของคุณแล้ว เริ่มเข้าทางแบบ ทางครอบครัวของคุณหรือคนรู้จักผู้ใหญ่อะไรก็ตามที่คุณเคารพนับถือ เริ่มเข้าทางผู้ใหญ่แล้วเริ่มให้ผู้ใหญ่ช่วยแล้ว เริ่มให้ผู้ใหญ่ช่วยเคลียร์อีกหนึ่งทาง อันนี้เป็นกลุ่มเพื่อนไปก่อนนะหรือคนสำคัญอะไรก็ไม่รู้และทีนี้เริ่มเข้าหาอีกหนึ่งทางเริ่มเข้าหาอีกหนึ่งคนที่ใกล้ชิดกับคุณสนิทกับคุณหรือมีอิทธิพลในความรู้สึกกับคุณที่คุณเคารพเกรงใจอ่ะ เริ่มเข้าทางนั้นแหละ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาอ่ะไม่กล้าเข้ามาเองในตอนนี้คืออย่างที่แม่หมอบอกกลัวเสียฟอร์มด้วยความที่เป็นคนมีอีโก้เนาะ กลัวเสียฟอร์มปากแข็งฟอร์มจัดไง การที่เข้ามาตัวเองแบบตรงๆมันเสียฟอร์มไงก็เลยต้องใช้คนนู้นยืมมือคนนี้เพราะว่ากลัวว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย คุณอาจจะปฏิเสธเขาคุณจะไม่เปิดโอกาสให้เขาได้เคลียร์เลยนะ เขาก็เลยต้องใช้วิธีการนี้แหละให้คนนู้นคนนี้เข้ามา ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันคือเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายของเขา ที่จะไม่ยอมให้ตัวของเขาเนี่ยมันเสียฟอร์มเยอะนึกออกปะ คือใช้ตัวคนนู้นตัวคนนี้มาเป็นตัวเชื่อม เพราะว่ากลัวคุณว่า ถ้าคุณปฏิเสธเนี่ยเขาก็ไม่เสียฟอร์ม เพราะว่ามันเป็นคนอื่นคุยให้ก่อน อาจจะมาคุยเพื่อความหวังดีอะไรเงี้ย คือในมุมมองของเขาก็คิดแบบนั้น แต่จริงๆคือตัวของเขานั่นแหละที่ส่งคนเหล่านี้มาคุยนะ ทีเนี้ยเขาอะ มีเล่ห์เหลี่ยมอันเนี้ยเพื่อที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณคือแบบเหมือนอำพรางอะไม่ให้แบบให้คุณรู้ว่า เขาน่ะส่งคนนู้นคนนี้มานะอะไรเงี้ยจริงๆอะไรคือตัวเขานะเขาอะแอบส่องแอบดูผลงานคนเหล่านี้อยู่ไกลๆว่าคนเหล่านี้จะทำสำเร็จไหมอะไรเงี้ยไม่ให้คุณได้รู้หรอก แต่บอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันคือเล่ห์เหลี่ยมของเขาที่เขาพยายาม ตะล่อมเข้ามาใกล้ๆคุณนะพยายามที่จะให้คุณเปิดใจกับเขานั่นเองนะจ๊ะนั่นแหละคือสิ่งที่เขาอะ มีเล่ห์เหลี่ยมมีกลอุบายว่าคนคนนี้ การเข้ามาตรงๆอะมันคือการเสียฟอร์มเนี่ย ดูดิเห็นปะคิดแผนการคิดวนไปวนมาว่าจะเข้าหาคุณด้วยวิธีการไหนที่มันจะเนียนๆไม่เสียฟอร์มนั่นแหละนี่แหละคือการเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายของเขานั่นเองนะอ่ะทีนี้จบคลิปแล้ว คุณอยากจะให้คำทำนายเนี้ยมันเป็นดวงชะตาของคุณนะให้คุณนะคะเข้าไปกดโยนของขวัญค่าครูนะคะคลิปนี้คุณจะได้รับพลังงานในคลิปนี้ไปนะพลังงานดีๆนะคะวิธีการก็คือเข้าไปที่คอมเมนต์นะคะคอมเมนต์ในคลิปนะคลิปไหนที่คุณอยากได้พลังงานนั้นนะคุณเข้าไปเสร็จแล้วตรงคอมเมนต์นะพอคุณกดเหมือนจะพิมพ์ตัว คำพูดอะนะมันจะมีกล่องของเป็นรูปกล่องของขวัญที่อยู่ด้านล่างของคีย์บอร์ดนะตอนที่คุณจะพิมพ์นะมันจะมีกล่องของขวัญนะ ด้านขวามือข้างล่างนะคุณไปกดที่กล่องของขวัญแล้วก็เลือกสินค้า ไม่ใช่เลือกสินค้าเลือกรางวัลที่คุณจะให้ค่าครูกับแม่หมอนะเพื่อที่จะรับพลังงานดีๆนี้ไปให้กดจิ้มแล้วก็กดส่งมาด้วยได้เลยนะนั่นแหละเดี๋ยวคุณก็จะได้รับพลังงานดีๆที่คุณอยากได้นะคะ วันนี้ก็พลังงานก็ประมาณนี้จ้าเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้ไปละบ๊ายบาย